สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้ก็ได้เวลากินข้าวแต่วันนี้ไม่ได้ให้น้องแนนโชว์ฝีมืออะไรเด้อเด้อจ้ะนี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะจ๊ะนี่มีเมนูอะไรดังน้อน้องแก้ม
มีผักต้มค่ะ ปลาร้าทอดค่ะ น้ำพริกค่ะ ไข่เค็มค่ะ มากินข้าวกับน้องแก้มนะจ้า
มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันวันนี้เมนูง่ายๆนะจ๊ะเป็นผักน้ำพริกจักทีนะจ๊ะนี่เพราะว่ากินพวกหมูพวกไก่อะไรมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวน้องแก้มจะ เบื่อ เลยต้องหันให้กลับมากินผักกินอะไรด้วย นะจ๊ะนี่ได้เวลากินแล้ววันนี้แมรี่ก็อึ้งลึงขอตัวเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะไม่ได้หายไปไหนเด้อจ้ะ มาจ้ะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ
แถมลืมลูกโดดหรือเปล่าเนี่ย
มีลูกโดดกินกับ ปลาร้าทอด ปลาร้าทอดก็เชือกจะดันนะจ๊ะกระทะมันติดกระทะนะจ๊ะ มีลูกดงลูกโดดนี่ไข่เค็มสำหรับน้องแก้มโดยตรงวันนี้ มาจ้ะได้เวลากินข้าวเลยมากินด้วยกันเด้อจ้ะนี่
มากินข้าวน้องแก้มนะจ้า
สวัสดีจ้ามาจ้ะ เมนูโปรด ของพี่โยนี่ นี่กับผักต้มผักนั่นก่อนกินกับน้ำพริก พริกปลาป่นทำแบบนัวๆจะไม่ทำแบบเป็นน้ำนะแต่พอใส่น้ำปลาหลายก็จะเค็มเอาแบบเข้มข้นไปเลย
กินอะไรดี ผักเยอะแยะ แก้มเอ้ย นี่ไงของโปรดหนูนะเนี่ย
นู่น
ไหนเนี่ยเหรอ ชอบกินนอคาเหรอ
มันมันเป็นมันอันเนี้ย มันเกี่ยวหนุ่มดี เหนียวที่ฟัน แม่ ต้อง
พี่โยไปทำงานเดี๋ยวสามวันก็หยุดอีกจ้ะ ตรงเสาร์อาทิตย์พอดีเลยทีนี้ แต่ว่าฝนจะตกแต่ยังไม่มีอะไรงอกแต่คอยดูว่าพรุ่งนี้บางทีอาจจะ แวะไปหาจุดกับป่าบ้านพี่โยกับน้องแนนนะจ๊ะ เดี๋ยวลองไปดูว่าจะมีไหม ไปหมุดป่าแถวบ้านสักที
ยาก
<laughs> มันเป็นป่าทำเลกับบ้านจ้ะ ทุกที่จะไปไกลๆนะจ๊ะ แต่แถวเขาขอกเขาข้างกับเฮ็ดน่าจะยังไม่งอกหรอกเพราะฝนมันตกชุ่มฉ่ำอยู่ อืม ขานี่มันร้อนไปแล้วมันชอบติดนะ
อืม
ไม่ปลาเนี่ยเขาไว้น้องงานมันคอยจะเป็นแบบเนี้ย
ยาก
พอซื้อมาปุ๊บก็ทอดเลยไม่เคย เละหรอก
มันจะเละ
เนาะ
มันมันเปื่อย
ไม่ได้
ปลาร้าจะลืมเปื่อย
ไม่ได้แช่เย็นเลยนะ
ผักก็ซื้อมาอย่างละนิดละหน่อยจ้ะเอามาต้มพอได้แบบกินหลายๆอย่าง เมนูผัก ฝนก็เหมือนมืด ครึ้มไหมเลยด้วยจ้ะนี่เราจะจะตกแม้แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็หมดคืนแล้วก็ตอน ตอนสว่างตอนแจ้งอีก น่าจะหยุดช่วงแปดโมงแล้วบะ เนาะ
อืม บ้านอยุดตอน ตอนเก้าเก้าโมง
เพราะว่าเห็นถังน้ำที่ว่าเอาไปรองตอนเช้ายังเต็มเลยอะ ถังแดงอะเพิ่งเอาไปรองตอนเช้านั่นก่อนจะไปทำงานนะ
ประมาณเก้าโมงกับสิบโมง
แก้มนั่งเรียนอายลูก ตั้งใจมากเลยใช่ไหม ลูกโดดนะจ๊ะ เขียวๆ อืมปลาตะเพียน ปลาต้มปลาตะเพียนกับกลางหลายต้อง กินดีๆขัน
มีเห็ดด้วย เอาไหม
แม่ชอบกินหัว โล่งจมูกดี
เนี่ย อยากกินอันนี้มันเป็นกลมๆหรอพอไอ้ที่มันเป็นอะไรเป็น มัน
อะไร
ที่มันเป็นหน่วยเด็กๆยาวที่มันชอบหนูชอบกินแล้วมันชอบกินกันอ่ะ ขาไหมลูกขาไหมเนี่ยขา
คนยังไงเนาะค่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
หอกระทือเหรอ
อยากกินอีกอ่ะ
หลังบ้านยังแม่แม่ไปดูว่ามันอยู่มันมีไหม
แม่รู้ไม่หนูชอบมันกิน
เป็นยังไงหนอกระทือ
ก็คือนอคานี่แหละ
ยาที่มันชอบกินกัน
แต่มันหอมมันไม่มันไม่เผ็ดไง
มันมันมัน
มันเลย
ป้าป้าไม่เคยกินเหรอ
เหมือนต้นพะไลไอ้เหมือนต้นพะไลนั่นแหละแต่ว่ามันเอาออกนี้
นี่มันได้ฟุกุเลย
อ่าไม่เคยกินนาที อืมคืออะไรได้ปุกุ
มันคือคือมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
อ่าไม่รู้จักหรอก
อืม มันก็เคยซื้อแล้ว
อืม
แต่มันเป็นกลิ่นทุเรียนแต่มันเป็นสตรอเบอรี่
ไดฟุกุ
เสียดายมันทอดเราเวลามันนั่นมันก็แห้งหายหมดจะเนื้อปลานี่พี่โยเสียดาย
อืม
ทีหลังต้องสะอึ แล้วก็ใส่เม็ดพริกไปพร้อม
มันต้องเก็บไอ้นั่นต้องใส่ไอ้นั่นอะใบตองอะ
อืม พ่ออืม
ถอนถอดต้องเอาใบตองรองก่อน เดือนได้เลยไม่ได้ไปเก็บมา
มันมันอร่อยมาก
กลัวฝนตกเลยหายไปแล้ว
มาดู ฉัน
โยก็อร่อยผักต้มผักลวกนี่จ้ะ ของโปรดทำในบรรดาเมนูอาหารนี่ก็
มันเปิดห้องหนูนะบนอาหารแล้ววันนี้เสื้ออันนี้
ในวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องมีให้เลือกเป็นวันๆด้วยใช่ไหม มวนคำใหญ่ๆโตๆเลยจ้ะ
ป่าเจาะเลือดผ่านไปแล้วป่ากินเขาได้
มัน มัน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 มาก
เอาไหมเอาไหม
เอา
มันนี่ก็ตัวตุกผับจำปีจ้ะ ผ่านผลไปแล้ว ก็ดีทุกอย่าง มานี่พี่โยก็สามารถ กินได้เหมือนเดิมจ้ะ ที่พี่โยเคยจะกินแบบแบบ ย้อมๆหน่อย แต่ก็ดีนะจ๊ะพวกน้ำตาลพวก ไขมันอะไรก็ดีจ้ะไม่มีอะไรเกิน ไม่มีอะไรเกินมาตรฐานแต่ว่าก็ ซึ่งอ้วนหน่อย มีพุง อ้วนมีพุง แต่ว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีพวก ไขมันอะไรมากนะจ๊ะ
ตักเลยค่ะ
หัวข่าต้มก็อร่อยด้วยจ้ะ
เขาไปบ้านแม่
พริกป่นแซ่บๆไปเลย
เขาไปบ้านแม่ไปดูให้กันเลยอยากกิน
โอ้มันก็ทำแบบเขาดูพวกนี้
ไม่แม่ก็ไม่รู้ อืม ยาวมาก แต่รู้สึกตรงนี้อย่างยาว
หนูไปหามีดมาปาดเอา
ชอบกินแบบ กูกลัวไข่แดง ไม่ชอบให้ไข่แดงมันแตกระเหย
ปาดมันจะแตกคือไอ้มันจะมันเสี่ยงเนาะ
ไม่ชอบกินไข่แดงแบบห้วย
ช่วงนี้ไม่มีเห็ดฟางมาขายเลยเนาะ ค่อยมีใครปลูกแล้วเดี๋ยวนี้
ทำฝ่าย เดี๋ยวแต่แบกพวกนี้ทำ แล้วเขาเพิ่งจะไปวาง เห็นเขาโพสต์ขายอยู่
ไม่มีสั่งเหรอ ผัดกินที่อร่อย
เดี๋ยวลอง
ต้มยำก็อร่อย
เดี๋ยวลองสั่งฝ่ายอ่ะ เขาก็มีอะไรทำตัว
เอาไข่ไหม
ไม่เอา หายแต่อันเค็มกันเนาะ
แกงกินข้าวเลยเราอยากกินแต่ไข่เค็มลาย
กินไข่ด้วย
หนูชอบกินอะไรเค็มๆ ของเค็มก็ทำให้อ้วนได้นะ ป้าไปนั่งดูคลิปตอนหนูผอมๆน่ารักน้อยๆ
อ่านตอนเด็ก
ก็นั่นดิ
ตอนแม่เรียกแม่ยังไม่อ้วนถึงหนูเลยเลย
เด็กยังไงสามปีเลย เพิ่งผ่านมาสามปีอยู่เลย เสียงพี่ก้าสมอะไร
กาพี่เกม
พี่กากำหนดค่ะ
พี่เกม
กับพี่กาเขาอยู่นั่น สามสับเกมสำหรับสองวัน
ก่อนทำงานเหรอ
ฝนตกไปทำงานเลยละ
อืมแซ่บจ้ะ แค่น้ำพริกผักนี่พี่โยก็อร่อยแล้วจ้ะ ปลาร้าทอดก็แซ่บ ไม่กินกับข้าวยังไงเลยเด็ก
นี่ขอบคุณไปเยอะแล้ว
วันนี้ยายกินอะไรก่อนป่ามาเนี่ยอึ้งลึง
ก็ไม่รู้
ไปก็
ไอ้กรอกเรากินน้ำนี้ไปหมดหนึ่งแก้ว
แต่ก็จะกิน
ยี่สิบบาทเลยจักบาท จักชิ้น
คือจักบาทล่ะ
อืม
สามสิบ ยี่สิบหรือสามสิบ
อันนี้มีเค็ม
ชิ้นหนึ่งมันได้เอ้ยชิ้นจักบาท
ชิ้นนี้นะไม่เค็ม
ห้าบาท
โอ้สามสิบชิ้นก็
เตะเอายี่สิบบาทละมั้งสี่ชิ้นน่ะ ไม่ละยี่สิบ
เออสี่สิบกว่าหลายบาทเอ้ย
สี่ชิ้นก็ได้
สี่ชิ้นก็อิ่มกันนะไส้กรอก แต่ถ้ามีเมนูอร่อยก็มากินจะดีแหละ แต่ว่าวันนี้ดูเมนูแล้วไม่เข้าท่าเลย ไม่หิวข้าวเย็น
มังสวิรัติ
อันนี้มังสวิรัตินะ
มังมัง
มังสวิรัติ
ทำแล้ว ทำเมนูอร่อยนะ แล้วก็ต้มผัก
ปลาทอดเนี่ยเก็บไปดีๆคนเช้ากินได้อีกจนอร่อยแซ่บ แถมพี่โยหยุดงานดา
กินตอนเช้ากินได้เยอะ ลืมเอารถกล่องออกไปข้างนอกนะ
อืม
น้องแซมก็ไปไม่ได้
ทำไมต้องทำท่าห่วงด้วยกลัวหยิบอะไรกิน
ใส่ไข่แดง
เขาหยิบแบบเจียมเอามือตะคุบกันไปเลยเนี่ย ไม่ไหวเลยน้องเกม
ห่วงไข่แดง อืม
โอ้แต่ไข่เค็มเข้าเค็มจริงเลยนะ
หวาน
อืม เป็นบางอันอ่ะ บาง บางเจ้าก็ไม่เค็ม บางอัน
แต่อันนี้ไข่ขาวนี่เค็มปีแล้ว
แม่มันเค็มนะ
ก็กินพริกไป ครับ
ว่าถ้ากินไข่แดง มันค่อยเค็มเท่าไหร่ หมายถึงว่ากินทอดมาไข่แดงนะ
ก็กินจะไข่ขาวอ่ะเค็ม
หนูชอบกินแต่ไข่แดง
อืมก็รู้อยู่
ไข่แดงของโปรด นั่นแหละฉันนั่งนุ่มฮัลโหลนี่ก็กินไข่แดง
ไข่ขาวใช่
นะคะชอบกินด้วย
อืม
ผักต้มก็เลยจากนั่งกินเล่นก็ โยเติมข้าวไปสองรอบแล้วก็ไม่อยากเติมอีก คือความรู้สึกว่ามันก็อร่อยอยากต่อแต่ว่าคือพยายามต้องหักห้ามใจตัวเองนะจ๊ะ
กินน้ำก่อน
ว่าเวลาถ้ากินไปเยอะแล้วเวลามันจะเข้านอนหรือว่า ว่าจะ อย่างก็อึดอัด
ก็ชอบกินไม่สองอันครึ่ง เออ นี่
แม่ไปแล้วต้มสั่งเลยก่อนต้มพักแหละกิน
ต้มสับมันจะจืด จืดเดี๋ยวเลย
อืมอิ่มๆแซ่บๆอันนี้ อร่อยจ้ะแต่ว่า
อืม
พยายามหักห้ามใจตัวเอง
อืม อืม
ปลาก็ไว้บนตะกร้า จะได้ กันแมวกันอะไรพวกนี้เช้าจะได้เอากิน เพราะน้ำพริกกับง่วงง่วงไปก็ได้ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะพี่โยก็พามาดู ว่าพี่โยกินข้าวกินกับอะไรวันนี้นะจ๊ะก็เป็นผักต้มปลาร้าทอดนะจ๊ะเป็นปลาร้าตัวกับกับปลาส้มปลาตะเพียนนะจ๊ะเอามาทอดกินกับพริกลูกโดดก็อร่อยดีนี่น้ำแกงก็ถูกใจนี่ไข่เค็มหมดไปสองลูก พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ